สวัสดีครับในคลิปนี้นะครับ <laughs> ก็จะพาทุกท่านนะครับที่ติดตามช่องนี้กันอยู่นะครับ มาทำความรู้จักแล้วก็จะมาบอกวิธีการซ้อนภาพใน Photoshop กัน ก็เรื่องราวก็คือมันมีมาว่าอยากจะซ้อนภาพใน Photoshop อะพี่ทำได้ไหมทำได้ครับทำได้มันไม่ได้ยากเลยนะครับอ่ะไปดูกันเลยนะครับ เอาแบบ เนื้อๆกันไปเลยนะครับ อันดับแรกนะครับ เราก็เปิด Photoshop ขึ้นมาก่อน พอเราเปิด Photoshop ขึ้นมาเสร็จปุ๊บมันทำใน Photoshop นะครับ มันไม่ได้ยากนะซึ่งบางคนไปเห็นโปสเตอร์ใหญ่ๆ เอ๊ะเขาซ้อนภาพกันยังไง มันไม่มีรอยขอบเลยนะฮะหลังจากนั้นแล้วครับOpen เลือกภาพมาหนึ่งภาพนะครับ แต่ที่การที่เราจะเลือกภาพเนี่ยมาเนี่ยเราก็ต้องเป็นเลือกภาพที่มันแบบว่าเป็นเรื่องราวเดียวกันนะครับ เป็นเรื่องราวเดียวกันผมเลือกป่าไม้แล้วกันนะครับOpen เลือกภาพที่2ก็ป่าไม้อีกเหมือนกันปึ๊บ หลังจากนั้นแล้วนะครับ ก็ทำการดึงรูปภาพอันที่2เนี่ยมาไว้ในภาพแรก แล้วก็ปิดภาพที่2ไปจะย่อก็ได้หรือปิดก็ได้แล้วกันมันไม่มีถูกไม่มีผิดนะครับในนี้ผมขอเลือกปิดไปแล้วกันพอปิดเสร็จปุ๊บเราจะเห็นนะครับว่าเอ้ยมัน ดูแล้วมันยังมีรอยต่อตรงจุดนี้อยู่นะครับ ผมก็แต่งภาพสักนิดนึงก่อนไปที่ edit แล้วก็ free transform นะย่อขนาดภาพลงมานะประมาณนี้นะครับ หลังจากนั้นแล้วก็กด enter ไปโป๊ะ นะครับพอกด enter ไปเสร็จเรียบร้อยปั๊บนะครับ ขั้นตอนต่อมาทำยังไงครับ ขั้นตอนต่อมาก็คือ เราก็มาเลือกตรงด้านล่างขวามือตรงนี้นะครับ ตัวนี้เนี่ยเราเรียกว่าเป็นอะไรนะ add layer mask นะครับ คลิกเลย add layer mask คลิกโป๊ะนะครับ เมื่อคลิก add layer เสร็จเรียก add layer mask ตรงนี้นะครับเนี่ยนะฮะใกล้ๆปุ่มลักษณะอย่างนี้นะครับ พอคลิกเสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็มาคลิกที่คำว่าพู่กันนะครับ brush tool ภาษาอังกฤษเราเรียกว่า brush tool นะพู่กัน หลังจากนั้นแล้วนะครับ เราก็มาเลือก ชนิดขนาดของพู่กันว่าเราจะเอาชนิดแบบไหนจะแบบนี้หรือเอาแบบนี้ แล้วแต่ว่าจะเอาฟุ้งหรือเอาเข้มแล้วแต่นะครับ เราจะแบบไหน ส่วนตรงนี้เนี่ยไซส์ตรงนี้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นการเพิ่มขนาดของหัวพู่กันว่าเราจะเอาขนาดเล็กขนาดใหญ่ขนาดไหน แล้วก็ hardness นะครับ ให้เราเลือกมานะครับ ปกติมันจะอยู่ตำแหน่งตรงนี้ก็แล้วแต่ให้เราเลือกเลื่อนมาทางด้านซ้ายสุดเลยนะครับ เมื่อเราปรับตรงนี้ได้เสร็จเรียบร้อยแล้ว เราก็ enter ไปนะครับ พอเรา enter ไปเสร็จเรียบร้อยแล้ว นะครับ เราลองลบดูนะครับ โอ้ พอลบดูปุ๊บ ปรากฏว่าเป็นไงครับ ไอ้ตรงนี้เนี่ยมันไม่ค่อยหาย เหตุผลเพราะอะไร เรายังไม่ได้ปรับ เรายังไม่ได้ไปปรับอีกหนึ่งตัวก็คือ capacity ตรงนี้นะครับ นะมัน 20% เราก็เอาสักประมาณอ้าว 70 75 นะครับ เราลองดูนะครับว้า บนี่เห็นไหมครับนี่ นะครับ ร่องรอยมันก็จะหายไปเลยเห็นไหมครับโอ้ อย่างก็อยู่ใน ที่เดียวกันเลยเห็นไหมครับนี่สวยงามไหมครับ <laughs> เท่านี้เองนะครับเอ้าแล้วถ้าเกิดว่าต้องการอยากจะกลับมาเป็นเหมือนเดิมอยากจะลบทำยังไงก็นี่ไงครับนี่ปากกาไอ้ยังลบเลยนะครับ eraser ปึ๊บปึ๊บเห็นไหมครับนี่มาละ นะครับทุกอย่างปั๊บมาละ นะฮะก็เป็นเหมือนเดิมถ้าหากว่าต้องการจะลบก็ดูใหม่ครั้งนะครับปั๊บ brush tool ตรงนี้นะครับปึ๊บ นะฮะ นี่ เท่านี้นะครับนี่ นะครับเท่านี้เสร็จแล้วนะครับอย่าลืมนะครับเมื่อปรับหัวแปรงแล้วให้มาปรับตรง capacity ตรงนี้ด้วยนะฮะถ้าหากว่าเรา เปอร์เซ็นต์ตรงนี้น้อยๆเราก็เวลาเราลบขอบมันก็จะไม่ค่อยออกเท่าไหร่แต่ถ้าเกิดเราเอาเปอร์เซ็นต์มากประมาณ 70-75 เนี่ยมันก็จะ อย่างที่เห็นอยู่มันก็จะดูสวยมันแล้วแต่นะครับว่าเราจะใช้แบบไหนโอเคนะครับง่ายๆสั้นๆเท่านี้เองทำกันได้เนาะนะครับโอเคนะครับขอบคุณมากเลย <laughs> สำหรับติดตามดูจนจบนะครับเดี๋ยวมีอะไรดีคอมเมนต์มาใต้คลิปได้เลยนะครับเดี๋ยวผมจะ ให้ได้เต็มที่เลยโอเคนะครับสวัสดีครับ